ที่เกิดวันพฤหัสหรือวันครูอ่ะคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนนี้คุณจะเจอกับอะไรในการพยากรณ์ของเราโอ้โห
ครับผมอืม ครับ อืม ดีมาก
เดือนนี้นะคะได้ไพ่ราชินีจับเงินเก้าเหรียญ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะอาจารย์โอมเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสชัดเจนเลย
ครับผม ก็มี
เหรียญคือเรื่องของการเงิน
ของชิ้นใหญ่เลยนะอื่ม
ใช เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนนี้คุณจะฟู่ฟ้าหรูหรา
อ่า โอ้โห
อยู่ในสังคมไฮโซ
อืมอืม
อยู่ในกลุ่มสังคมแวดล้อมแห่งคนที่มีเงินมีทอง
ไม่ธรรมดา
นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสหนึ่งละตัวคุณเองก็จะได้พัฒนาตนเองอยู่ในทางที่ดีเช่น
อืม ครับ
รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นมีการใช้เงิน้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตนเอง
โอ โอ้
บางคนก็ศัลยกรรม
ดีเลย อ่า
โบท็อกฟิลเลอร์มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองทำฟันเสริมจมูกอะไรก็ว่ากันไป
อืม อ่ามาสักคิ้วสักปากกับอาจารย์นิชนัน
สักคิ้วสักปากกับอาจารย์นิชนันก็ได้
ได้เช่นกันประมาณนี้
นะถ้าเป็นในเรื่องของการเสริมโงเ่เฮงอันนี้ยินดีต้อนรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ
อ่า มาเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสเหมาะกับการใช้เงินในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเองเสริมบุคลิก่ภาพนะคะเดือนนี้ก็จะอาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการเปย์ความสวยเปย์ความสุขให้กับตนเอง
ใช อ่าในช่วงนี้ช่วงเทศกาลก็จะใส่ชุดผ้าไหม
ใช่ ใช
ไปงาน่สังคม
อ่า
ออกงานเกี่ยวกับเอ่ออะไรละแวดวงไฮโซ
ถูกต้อง
นะแต่งตัวสวยๆอืมประมาณนั้นเลย
สวยๆอ่ามีรู้สึกว่าจะมีเสน่ห์ใครเห็นใครมองก็จะรู้สึกโดดเด่นให้ความเคารพนับถือ
อ่าประมาณนั้นเลย
อ่าแล้วที่สำคัญนะเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะ มีโชคดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจารย์โอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านบางคนอาจจะวางแผนเรื่องการกู้ยืมเรื่องการซื้อบ้าน
โอ้ อืม
อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการอนุมัติเรื่องของวงเงินเรื่องของสินเชื่อก็ได้
อืมครับผม
นะคะหรือบางคนอาจจะใช้เงินเกี่ยวกับพาหนะซื้อรถใหม่
อืม
หรือใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้นหรือมีการเดินทางไกล ในเรื่องของตั๋วเครื่องบินหรือการเดินทางผ่านเครื่องบินก็ได้
อืม ครับผม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คนเกิดวันพฤหัสเดือนนี้ก็จะได้เกี่ยวพันกันในเรื่องของการรีโนเวทการเปลี่ยนแปลงเรื่องของบ้านอาจบางคนอาจจะมีการซ่อมแซม
โอ้
ทำให้ขยับขยายมีเกณฑ์ขยับขยายเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย
ครับ อืมดีเลย
นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสอาจจะยังไม่ได้คิดจะลงเอยกับใครง่ายๆนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเดือนนี้เขาจะสวยใสไฮโซ
นะครับ อืม อื
เรียกเรตติ้งไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ใครที่ตกหลุมรักสาวคนที่เกิดวันพฤหัสก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะลงตัวชัดเจนเพราะว่าคนเกิดพฤหัสเดือนนี้เขาจะเรียกเสน่ห์นะเขาจะทำอะไรต่างๆเพื่อเป็นการเรียกเสน่ห์ให้กับตนเอง
ม ครับ อืม อืม ครับ
แต่ก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยบางคนอาจจะเป็นม่ายม่ายสาวพราวเสน่ห์
อืม
ม่ายชายที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะเพราะนั้นเดือนนี้อยู่สดๆสวยๆหล่อๆรวยๆจะรู้สึก
ครับ
happy มากกว่าการมีชีวิตคู่แต่ถ้าคนที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วก็ใช้เงินในการปรนเปรอความสุขในเรื่องของครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะแต่ถ้าคนที่โสดก็โสดแบบลันล้าและมีความสุขแล้วกันเนาะ
อื ม ครับผมครับอ่า
โอเคนี่คนเกิดวันพฤหัส